สวัสดีครับ พวกผมกลุ่ม Non-Player Character Behavior Training in Game Using Reinforcement Learning หรือการฝึกพฤติกรรมของตัวละครที่ผู้เล่นไม่ได้ควบคุมในเกมโดยใช้วิธีการเรียนรู้แบบเสริมกำลังครับ ปัจจุบันวิดีโอเกมเป็นสื่อบันเทิงรูปแบบหนึ่ง มีการใช้เทคโนโลยีปัญญาประดิษฐ์เพื่อเพิ่มความท้าทายให้กับผู้เล่นมากยิ่งขึ้น ผู้จัดทำมีความมุ่งหมายในการศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมต่างๆ ที่นิยมใช้ในการฝึกสอนว่ามีหลักการทำงานยังไง โดยทำการเปรียบเทียบผลการฝึกกับเกมต่างๆ เพื่อทำการวิเคราะห์ความเหมาะสมในการนำอัลกอริทึมไปใช้ วัตถุประสงค์ในการทำโครงงานนี้นะครับ 1. ศึกษาหลักการทำงานของ Reinforcement Learning 2. วิเคราะห์การทำงานของอัลกอริทึมต่างๆ ใน Reinforcement Learning 3. สรุปถึงความเหมาะสมในการเลือกอัลกอริทึมสำหรับเกมรูปแบบต่างๆ ขั้นตอนการทำงานของเราจะมีดังนี้นะครับ 1. เลือกอัลกอริทึมที่สนใจได้แก่ DQN Double DQN และ Dueling DQN ครับ ต่อมาเราจะมาทำการเลือกเกมจากเครื่องเกม Atari 2006 เพื่อใช้ในการทดลองศึกษาการทำงานของอัลกอริทึมที่เลือก 3. ทำการ train agent กับเกมและอัลกอริทึมที่เลือกไว้ หลังจากที่ได้โมเดลของแต่ละอัลกอริทึมจะนำไป test สุดท้าย เราจะนำข้อมูลที่ได้จากการ test ไปวิเคราะห์ครับ ต่อมาเป็นส่วนของการทดลองนะครับ เกมที่เราเลือกมาทั้งหมดมีด้วยกัน 3 เกม 1. เกมคาบูมครับ เราจะได้รับบทเป็นฐานรับระเบิด โดยโจรจะปล่อยระเบิดออกมาเรื่อยๆครับ เมื่อเราทำการรับระเบิดได้ก็จะได้รับคะแนนกลับมา แต่ถ้าหากว่าเราไม่สามารถรับระเบิดได้ เราก็จะเสียพลังชีวิตไปครับ เมื่อรับระเบิดไม่ได้ 3 ครั้ง ก็จะถือว่าจบเกม เป้าหมายของเกมคือให้เรารับระเบิดไปเรื่อยๆ เพื่อทำคะแนนให้สูงขึ้นครับ สาเหตุที่เลือกเกมคาบูมนั้น เพราะว่าเมื่อเล่นนานขึ้นความเร็วในการปล่อยลูกระเบิดก็จะยิ่งสูงขึ้น จึงอยากทราบว่าความเร็วที่สูงขึ้นมีผลต่อการเล่นของ agent หรือไม่ เกมที่ 2 ก็คือเกมเทนนิส เราจะได้รับบทเป็นนักเทนนิส เมื่อเราชนะ 1 เซตเราก็จะได้รับคะแนน เมื่อแข่งขันครบ 6 เซตก็ถือว่าเกมเป็นอันจบ เป้าหมายของเกมก็คือให้เราเล่นชนะในแต่ละเซตเพื่อให้ได้คะแนนที่สูงครับ สาเหตุที่เลือกเกมเทนนิสเพราะว่าอยากทราบว่า agent จะสามารถเล่นเกมที่มีอีกฝ่ายโต้ตอบได้ในลักษณะใด เกมที่ 3 คือเกมตูตันคาม เราจะได้รับบทเป็นนักพจสุสานเข้าไปผจญภัยในสุสานของตูตันคาเมนนะครับ โดยเราจะต้องผจญภัยผ่านไปยังด่านต่างๆ เพื่อค้นหาสมบัติ คะแนนที่ได้จะมาจากการที่เราสังหาร monster ครับ เป้าหมายของเกมก็คือให้เราผ่านด่านทั้งหมด 4 ด่านให้ได้ สาเหตุที่เลือกเกมตูตันคามนั้น เพราะอยากทราบว่าอัลกอริทึมที่นำมาสามารถใช้ได้กับเกมที่ไม่ได้มีคะแนนเป็นเป้าหมายหลักได้หรือไม่ การ train จะใช้เกมและอัลกอริทึมที่ได้ทำการเลือกไว้มาทำการทดลอง การทดลองของเรานั้นจะใช้จำนวนรอบทั้งหมด 500 epoch โดยแต่ละ epoch จะมีจำนวน stage ทั้งหมด 100,000 stage และ step 25,000 step ครับ เมื่อทำการ train เสร็จ 1 อัลกอริทึม เราก็จะได้รับโมเดลเพื่อที่จะนำไปทดสอบ เรามาดูผล test กันนะครับ ในเกมแรกนั้นจะพบได้ว่าทั้ง 3 อัลกอริทึมมีพฤติกรรมใกล้เคียงกัน โดยพฤติกรรมที่ปรากฏคือ agent จะพยายามเคลื่อนที่ไปรับระเบิด แม้ว่าความเร็วระเบิดที่ตกลงมาจะสูงขึ้นก็ตาม เพราะว่า agent จะเลือกการกระทำที่ทำให้ได้รางวัลที่สูง เกมที่ 2 คือเกมเทนนิส จะมี 2 อัลกอริทึมที่สามารถทำตามเป้าหมายจากการเล่นได้ดีคือ DQN และ Dueling DQN ที่สามารถเอาชนะอีกฝ่ายได้จากการเล่น แต่อัลกอริทึมของ Double DQN ตัว agent จะมีพฤติกรรมที่ไม่ทำ action อะไรเลย ซึ่งพวกเราคิดว่าสาเหตุมาจากตัวอัลกอริทึมได้ทำการเลือกการกระทำมาใช้ และประเมินผลแล้วได้ค่าที่ไม่ดีนัก จึงทำให้ agent ไม่สามารถเลือกการกระทำที่บรรลุเป้าหมายได้ เกมที่ 3 คือเกมตูตันคัม โดยทั้ง 3 อัลกอริทึมสามารถทำคะแนนได้จากการกำจัด monster และเก็บไอเทม แต่ไม่สามารถไปยังด่านถัดไปได้ agent จะอยู่ตรงที่เกิดของ monster เพื่อทำคะแนน จนกว่ากระสุนจะหมดและพลังชีวิตจะไม่เหลือ สาเหตุที่ agent ไม่ไปยังด่านถัดไปเพราะว่าการไปยังด่านถัดไปไม่ได้ส่งผลกับการที่ agent ได้คะแนน agent จึงเลือกที่จะอยู่ที่เดิม จากการศึกษาและได้ทำการวิเคราะห์ พวกเราคิดว่า DQN Double DQN และ Dueling DQN ได้ผลลัพธ์ที่ดีกับเกมประเภทที่มีรูปแบบของเป้าหมายคือการทำคะแนนเป็นหลัก เพราะว่าเมื่อเลือกการกระทำแล้วได้คะแนนที่ดีกลับมา ตัว agent จะรับรู้ว่าการกระทำที่ตนเลือกนั้นได้ผลลัพธ์ที่ชัดเจน ดังนั้นเกมประเภทที่มีเป้าหมายที่ไม่ใช่การเก็บคะแนน ตัว DQN Double DQN และ Dueling DQN จะไม่เหมาะสม เนื่องจากทั้ง 3 อัลกอริทึมนี้มีโครงสร้างการทำงานที่คล้ายกัน แตกต่างกันเพียงแค่วิธีการคำนวณเท่านั้น ขอบคุณที่รับชมครับ